รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้ โห โอ้
โอ้นอนมาเลยนะ
นอนมาเลยอ้าวสวัสด
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะอย่าเปลี่ยนช่องหนีไปไหนนะอยู่กับป้าแคทและป้าเถาอีกแล้วชมค่ะสองสาวฆ่าไม่ตายวันนี้บอกเลยว่าเรานอนมาเลยเพราะวันนี้สินค้าขายดีแบบสุดๆฉุดไม่อยู่จริงๆเพราะชุดนอนชุดเที่ยวชุดเดียวกันกับชุดลำลองจากMadamO
ค่ะ จริง ว้าวมาอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะเพราะวันนี้ขายดีขายดีมาก MadamO จะบอกว่าลายดอกไม้เป็นเวอร์ชั่นแรกเลยนะคะที่ขายดีเพราะดอกไม้มันแบบคลาสสิก
ค่ะ ใช่ ค่ะ น่ารักสวยงาม
มัน blossom มาได้ทุกฤดูกาลจริงๆ
หวานหวาน
ใช่จะบอกว่าของเรานี่ขายมาประมาณ1 ปีแล้วนะคะเพราะว่าจะบอกว่าลายนี้ลายดอกไม้เนี่ยเริ่มตั้งแต่ปีตุลาคมปีที่แล้ว
โอ้โห ค่ะ ใช
และยัง่ขายดีอย่างต่อเนื่องเพราะว่าอะไรเพราะทุกคนติดใจ
จริง ค่ะ
ใส่แล้วสบายเหลือเกินปกติเราสองคนใส่อยู่แล้วนะคะจะมีภาพมาให้ดูแต่วันนี้เป็นคนทางบ้าน
อันนี
ที่ซื้อไปแล้วใส่จริงๆและรีวิวส่งมาให้เราดู
้ รีวิวเยอะมาก
ใช่เริ่มก่อนเลยนะคะคนทางบ้านเห็นไหมคะใส่น่ารักน่ารักนี่ลายพฤกษาพฤกไพรหน่อยเนาะใส่อยู่บ้านสบายใจสบายกายทำงานบ้านนะคะได้หมดเลยเพราะว่ามันระบายอากาศดีเกินนี่เป็นการ mix match คือใส่เสื้อ
ค่ะ นี่ เห็นไหมโอ้ ค่ะ นี่ หุยน่ารักอ่ะ
จะออกไปข้างนอกใช่ไหมเปลี่ยนเป็นเกงยีนหน่อยปั่นจักรยาน
เห็นไหม แยกใส่ก็ได้
ทำกิจกรรมได้ใช่เพราะว่าลายดอกไม้เนี่ยมันใส่ได้ทุกฤดูกาลอยู่แล้วแล้วก็
ค่ะ
ใส่ไปเที่ยวทะเลหรือใส่เนี่ยทำปลูกสวนอยู่ในบ้านเนาะตื่นมาปุ๊บก็ล้างหน้าล้างตาแล้วก็เสร็จแล้วไปเดินเล่นในสวนสาธารณะเอาน้องหมาไปจูงเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือไปออกกำลังกายก็ได้ไปโยคะไปอะไรได้หมดเลยนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่เหมือนกันนะคะอยู่หน้าบ้านออกไปจ่ายตลาดไปซื้อปาท่องโก๋
ทุกกิจกรรม โอ้ยอยู่กับน้องหมา <laughs> อ๋อ
ไปซื้ออาหารเช้ากลับมาไม่ต้องอาบน้ำเลยคือ happy เนี่ยนะคะนี่อีกนี่เปลี่ยนกางเกงหน่อยนะเป็นเลกกิ้งหน่อยใส่รองเท้าไปขี่มอไซค์ไปซื้อของใช่เก๋ๆได้เลยนี่คือชุดเที่ยวชุดลำลองแล้วก็ชุดนอนชุดเดียวกันนะคะ
เห็นไหมน่ารักอ่ะ สวย ค่ะ เห็นไหม เก๋ๆนี่ นี่คือรีวิวจริงยังไม่หมดนะผู้ใช้จริงทางบ้านส่งมาให้เราเอง
ว้ายน่ารักจังเลย
อันนี้เป็นเกียรติอย่างสูงสุดเพราะเป็นคุณแม่ของเจ้าของMadamO
ค่ะ
นะจ๊ะ
โอ้ สวัสดีค่ะ
เขายังใส่เลยคุณผู้ชมค่ะคุณแม่ก็ใส่อยู่บ้านแบบนี้นะคะเพราะว่าเซตเดียวคุณผู้ชมขามันได้ไป5ชุดนะ5 ลายคุณแม่ชอบใส่อยู่บ้านมากๆแล้วเข้าเซตกันน่ารักสวยงามคล่องตัวใส่แล้วเย็นสบายไม่อึดอัดอันนี้ก็เป็นผู้ใช้จริงอีกหนึ่งท่านคุณป้าท่านนี้บอกว่าชอบมากเพราะว่าใส่เข้ากันทั้งเซตแบบนี้นะแล้วใครๆเห็นอ่ะก็อยากได้อยากใส่ด้วยคุณแม่ใส่อยู่บ้านใส่เดินในหมู่บ้าน
อ่าฮะ ค่ะ อืม ค่ะ นี่ ค่ะ อืม น่ารัก ใช่ สาว สาวๆหน่อย
อันนี้สาวๆขึ้นมาหน่อยคุณผู้ชมขานะคะแต่ก็เขาเรียกอะไรอ่ะคือทุกคนนะบอกว่ามันเป็นชุดนอนชุดเที่ยวชุดเดียวกันจริงๆใส่สบายไม่อึดอัดอันนี้เป็นรุ่นแบบว่าวัยรุ่นขึ้นมานิดนึงเห็นไหมเขาก็ใส่น่ารักคือเซตนี้เซตเดียวใส่กันได้ทั้งครอบครัวไม่ว่าคุณจะเป็นใคร
มันสบายเนาะ หวานหวาน อันนี้เด็กๆเลยนะ
วันนี้ไม่มีใครที่ไม่ใส่MadamO ชุดลำลองพิมพ์ลายดอกไม้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้ใครยังไม่มีต้องรีบมีนะคะหรือว่ามีแล้วจะซื้อไปให้คนทั้งบ้านใส่ด้วยกันร่วมกันก็ได้หรือเป็นของขวัญก็ได้คุณผู้ชมค่ะเพราะบ้านพี่แคทเองเนี่ยเป็นนิสัยคือชอบซื้อชุดนอนให้กันในวันเกิด
ค่ะ
<laughs> คุณผู้ชมคะวันนี้คุ้มมากๆเพราะวันนี้โปรโมชั่นที่เอามาวันนี้นะคะบอกเลยว่าพิเศษมากๆต้องรีบโทรจองด่วนเพราะครั้งที่แล้วที่เราขายไปคุณผู้ชมค่ะมี5ชุดนะคะนี่แคทพี่แคทพี่เถาขายครั้งที่แล้วนะ
จ้ะ 5ลายเลย
5ลาย5ชุด10ชิ้นราคาอยู่ที่999 บาทค่ะ
แต่วันนี้คุณผู้ชมขา 5ชุด5 ลายเช่นเดียวกันราคาเดิมด้วยแต่เพิ่มของแถมให้วันนี้โทรให้ทันนะคุณผู้ชมขา
โอ้โห ว้าว
นอกจากชุดลำลองพิมพ์ลายดอกไม้5ชุด5ลายไม่ซ้ำกันรวมเป็น10ชิ้นเสื้อและกางเกงวันนี้แถมฟรีค่ะเป็นกางเกงในไร้ขอบอีก5ตัวแต่ขออนุญาตคละสีและเป็น
อืม
free size รวมทั้งเซ็ต15ชิ้นนะคะคุณผู้ชมขาราคาเต็มอยู่ที่
จ้ะ จ้ะ
2,900 บาทจ่ายราคาเดิมเราเพิ่มของแถมให้ในราคาเพียง999 บาทค่ะ
999 บาทคุณผู้ชมค่ะแล้วเฉลี่ยมาแล้วนะคะตกชิ้นละ67 บาทเท่านั้นนะคะรับไป15ชิ้นตกชิ้นละ67 บาทเท่านั้นต้องรีบโทรจองโปรนี้ด่วนเลยนะคะ
ชุดนอนชุดเที่ยวชุดเดียวกันหายากมากที่จะใส่สบายแบบนี้และเข้ากันได้ทั้งเซตคุณผู้ชม่ค่ะให้ดูความพริ้วไหวนะคะความนุ่มลื่นของเนื้อผ้านี่คือผ้าแมมเบิร์ดนะเป็นส่วนผสมของ
ใช
cotton ผสมกับเรยอนนะคะคือทอ่แน่นแต่
นี อ่าฮะ
เบาสบายทิ้งตัวคุณผู้ชมขาใส่สบายมากนี่คือความลับของMadamO ที่ทำให้เซตนี้ขายดีเพราะใส่แล้วมันทำไมมันระบายอากาศได้ดีและเป็นทรงแขนสั้นนะคะปิดแขนล่ำด้วยและยังมีเนื้อที่เหลือด้วยนะบริเวณช่องเห็นไหมตรงบริเวณแขนคุณผู้ชมขาแขนใหญ่กว่านี้ใส่ได้คอกลมสบายๆ
อืม อืม เออ ระบายอากาศให้ด้วย <laughs> ค่ะ
ไม่อึดอัดเลยพี่เถาเนี่ยรอบอกนะคะอยู่ที่ประมาณ34นิ้วแต่คุณผู้ชมดู
ใหญ่เหมือนกันเนาะ
ใส่สบายหมายถึงอกดิฉันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เสื้อเนี่ย เพราะว่ารอบอกตัวนี้สงขาขยายได้ถึง 46 นิ้วเห็นไหมวัยแม่ๆใส่ได้สบายๆคุณผู้ชม
อืม ใช่
ยั่วใจมากคือใส่สบายไม่อัดเหงื่อไม่ออกคุณผู้ชมค่ะมันระบายได้ดี
อืม
และที่สำคัญนะคะ กางเกงคุณผู้ชมขาพลิ้วมาถึงกางเกงเนื้อผ้าเดียวกัน และพิมพ์ลายเหมือนกันเห็นไหมดูความพลิ้วและเป็นทรง 5 ส่วนคุณผู้ชมขาดูสัดส่วนกันนิดนึงพี่แถวเนี่ยนะคะเอวอยู่ที่ 28 นิ้วแล้วจ้ะรุ่นนี้นะจ๊ะแต่เอวตัวนี้คุณผู้ชมขาเป็นยางยืดอย่างดีนะคะ
อืม
ขยายนี่ได้ถึง 43 นิ้ว เอวสะโพกได้ถึง
อืม
43 นิ้ว
ค่ะ
และมีความพลิ้ว
ไม่อึดอัดเลยเนาะ
นุ่มสบาย คุณผู้ชมคะและปิดนะคะ หัวเข่าได้ด้วยตื่นนอนมาใส่นอน
อื ม
ตื่นนอนมาไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆไม่ต้องอาบน้ำได้ไม่อายใคร ไม่โป๊ด้วยผ้าไม่บาง
อืม
ใส่สบายทั้งเสื้อและกางเกงแบบนี้ นี่คือลายแรกที่คุณผู้ชมได้รับไป อันนี้จะเป็นลายแบบว่าใบไม้สีเขียวนิดนึงนะคะแล้วก็มีการตัดกันด้วยดอกไม้นะคะ
เออพลึกไพรหน่อยนะ
สีส้มเหลืองแบบนี้ นี่คือลายแรก
อืมค่ะ
มาดูลายที่ 2 กันดีกว่า
อา
ยั่วใจมากๆขยับมานิดนึงเพิ่มความหวานเข้าไปหน่อยแต่ไม่เลี่ยนแน่นอน
อุ๊ยมันน่ารัก ค่ะ
เพราะว่าเป็นพื้นสีฟ้าคุณผู้ชมค่ะแล้วก็พิมพ์ลายดอกไม้สีชมพูใต้น่ารักทั้งเสื้อและกางเกงนะคะ
จ้ะ
วันนี้ 5 ชุดนะ 5 ลายแบบนี้นะคะ
อือฮึ
มีเสื้อและกางเกงให้แบบนี้เข้าเซตกันใส่ด้วยกันหรือใส่แยกกันก็ได้
ค่ะ
นี่คือลายที่ 2 มาต่อที่ลายที่
จ้ะ
3 คุณผู้ชมค่ะ
โอ้อันนี้สดใสเหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นพื้นสีขาวคุณผู้ชม
ค่ะ
แต่พิมพ์ลายดอกกุหลาบสีน้ำเงิน
อื
Blue Roses โอ้
ม โอ๊
ย
ยโดดเด่น
น่ารักแต่ไม่เลี่ยนคุณผู้ชมค่ะเห็นไหมคือต้องบอกว่าวันนี้สวยงามและย้ำว่าวันนี้เป็น
ค่ะ ใช่
free size ทั้งเซตเลยนะคะเสื้อเนี่ยรอบอกสูงสุดนะคะ
อือฮึ
จะอยู่ที่ 46 นิ้วและกางเกงเนี่ยเป็นทรง
ค่ะ
5 ส่วนคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ยืดนะคะได้ถึงตั้งแต่
อืม
25 จนถึง 43 นิ้วสะโพกก็เหมือนกัน
เออ
43 44 ใส่ได้ วันนี้ free size และวันนี้
ค่ะ
3 ตัว 3 ลายยังไม่พอใช่ไหมป้าแคท
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆต้องได้5ลายด้วยกันคุณผู้ชมค่ะมาถึงลายที่4 นี่เป็นอีกสีหนึ่งที่ทุกคนต้องมีเนาะเพราะว่าผู้หญิงเราทุกคนเนี่ยต้องมีสีนี้คือสีชมพูเพราะว่ามันดูหวานๆโดยเฉพาะชุดลำลองหรือว่าชุดนอนเนี่ยต้องมีสีนี้เลยค่ะเพราะดูแล้วสบายตาคือพื้นสีชมพูแล้วก็ลายดอกไม้สีชมพูดูแล้วมันหวานมันสบายตามันสบายใจเหลือเกินในการมองเนาะและยิ่งจะสัมผัสและยิ่งสบายใหญ่เลยค่ะ
ค่ะ นี่ ชอบมาก ค่ะ ใช่ น่ารัก ค่ะ โอ้ ค่ะ นุ่มมาก
มาถึงอีกหนึ่งลายลายสุดท้ายลายที่5นะคะก็คือลาย roses นะคะ
นี่
red roses ด้วยกันเพราะเป็นกุห่ลาบสีแดงเยอะๆดอ่กเยอะๆแบบนี้ซึ่งแคทก็เลือกใส่สีนี้ค่ะวันนี้เลือกใส่สีนี้เพราะมันดูสดใสดีนะคะจะได้แบบดูแบบเขาเรียกว่าอะไรนะตื่นมาตอนเช้าก็สดใสตอนคืนก็รู้สึกว่า
นี ใช นี่ ค่ะ อ๋อ
happy เนาะคือจะบอกว่าเนี่ยที่พี่แคทใส่อยู่นะคะคือสบายมากคือเรารู้สึกว่าสัดส่วนเราเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละแต่ว่าใส่แล้วมันพราง
เนาะ ค่ะ มันพลางจริงๆ
ใช่แต่มันไม่ดูเน้นนะเพราะผ้ามันคือพลิ้วทิ้งตัวไปเนาะคือมั่นใจอ่ะคือตอนนอนก็มั่นใจนุ่ม
ทิ้งตัว นุ่ม ค่ะ
ถึงว่าแบบผู้ชายชอบมากอดแต่ว่าถ้าไม่มีผู้ชายให้กอดก็กอดตัวเองได้ คือมันนุ่มสบายมากคุณผู้ชมคะแล้วคือสะโพกพี่แคทเนี่ยอยู่ที่39นะคะยืดขยายได้เหมือนกันและจะบอกว่าที่ชอบคือฟังก์ชันกระเป๋าค่ะ
<laughs> ค่ะ นี่มีกระเป๋าให้ด้วย
นี่ แล้วแต่เลยนะว่าจะใส่ด้านไหนกระเป๋าด้านหน้าด้านหลังได้หมดเลยนะครับนี่เห็นไหมคือความพิเศษของชุดของ MadamO ค่ะ
แล้วแต่ น่ารักจังเลย
และนอกจากความพิเศษอันนี้แล้วเรายังมีกางเกงในที่บอกว่าเป็นของแถมเพิ่มเติมแถมให้อีก5ตัวด้วยกันคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ โอ้ ว้า ว ชอบมาก
นี่ค่ะกางเกงในไร้ขอบพี่ฝน
ค่ะ
ดูสิมันดูแบบกลืนไปกับผิวของเราเลยนะคะคือแบบว่านุ่มสบายใส่แล้วเหมือนกับไม่ได้ใส่อะไรเลยเนาะและถ้าเกิดตอนเช้านะคะตื่นจากชุดนอนมานะคะขอให้ใส่กางเกงในนิดนึงถ้าเกิดว่าจะไปไหนนี่เราก็เลยบอกว่ากางเกงในอันเนี้ยเนาะเหมาะมากเลยค่ะแล้วเพราะว่ามันใส่แล้วมันเย็นมากคุณผู้ชมเนื้อผ้าเย็นอยากให้มาจับตรงนี้จังเลย
สบายมากคุณผู้ชม เป็น free size <laughs> หยิบตัวนี้มาเลยเนาะ ค่ะ นี่
แล้วก็ไซส์ของเขานะคะขยายได้นะคะเป็นแบบตั้งแต่ไซส์
โอ้
S จนถึง XL เลยเป็น
โหนุ่ม
free size เช่นเดียวกันเนี่ยค่ะดูสิคะมันไร้ขอบจะใส่ธรรมดาอยู่บ้านใส่ตัวเดียวอยู่บ้านก็ได้หรือจะใส่กับชุดเดรสกับกางเกงเลกกิ้งก็ไม่เห็นรอยขอบของมันเลยนี่
ค่ะ นี
และด้วยความนุ่มนะคะ
่ นุ่มสบาย ซักง่ายแห้งไวคุณผู้ชม
โอ้ย ใช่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 คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
นี่ ผ้ามันนุ่มมาก
ทำความสะอาดก็ง่ายจริงๆจริงๆนี่เห็นไหมคะว่าของแถมเรายังแบบเลอค่าเลยอ่ะ
ผ้าเย็นมาก ค่ะ ว้าว
5 ตัวคุณผู้ชมค่ะ
นี่คือต้องบอกว่าชุดลำล่องนะคะ
นี
ใส่นอนใส่เที่ยวชุดเดียวกัน กางเกงในก็เหมือนกัน ใส่นอนใส่เที่ยวก็ตัวเดียวกันได้หมดคุณผู้ชมขาย้ำเลยว่า
ค่ะ ใช่ แต่ให้วันเปลี่ยนด้วยนะวันรุ่งขึ้นให้เปลี่ยนด้วย
ใช่ <laughs> แล้ววันนี้นะคือความดีงามเนี่ยคือแบบไม่ว่าคุณจะวัยไหนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
สัดส่วนเท่าไหร่น้ำหนักส่วนสูงยังไงใส่ได้เซตนี้คือต้องบอกว่า
อืม ใช่
นี่คือสินค้าขายดีเรื่องจริงของจริงมาหลากหลายกี่ครั้งมากี่รอบก็หมดทุกรอบจนต้องบอกว่าเคยหายไปช่วงหนึ่ง
จริง ค่ะ
มันหมดสต็อกมันเกลี้ยงจริงๆและวันนี้คุณผู้ชมขาเพื่อเป็นการยืนยันการันตีนะคะนอกจากมีผู้ใช้จริงนะคะที่ส่งรูปถ่ายมาให้พวกเราดูตั้งแต่ต้นรายการแล้ว
อืม อือหือ โอเค ค่ะ
วันนี้เรามีตัวจริงเสียงจริงนะคะมาอยู่ในรายการของเราด้วยเขาชอบกับชุดลำลองมากขอต้อนรับพี่จิ๊บและพี่แอนค่ะสวัสดีค่ะ
มาด้วย อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่โอ้โห
ะ นี่
วันนี้เรา4คน4สาว4 สไตล์แล้วก็ใส่4ชุดแต่เดี๋ยวก่อนใส่ยังไม่หมดนะจ๊ะเพราะเซตนี้5ชุดเลย
ค่ะ อืม ใช่ใช่ใช่
เอางี้คุณผู้ชมขาคุยกับพี่จิ๊บก่อนพี่จิ๊บสูงกว่าพี่เถาอีกคุณผู้ชมดูพี่จิ๊บสูงเท่าไหร่คะ
อืม
สูง168ค่ะ
อืม
168 ดูความสูงไม่มีผลกับชุดเราเห็นไหมกางเกงนะคะพี่จิ๊บใส่แล้วก็คลุมหัวเข่านะคะเป็นทรง5 ส่วนพี่จิ๊บสัดส่วนเท่าไหร่คะ
ค่ะ อืมอืม เอออยากรู้ไซส์
ค่ะ
อก38ค่ะ
อื
ว้าวอก 38เอว
ม
เอว36
36 สะโพก
สะโพก 41ค่ะ
โอ้โห
โอ้
41ตายแล้ว
แต่ดูแบบว่า
จะมั่มน่ารักนี่
แต่ว่าใส่แล้วคือดูสบายนะดูตัวเล็กอ่ะเออ
เฮ้ย แต่ดูแบบว่าเหมือนชุดมันแบบคือชุดมันพรางจริงๆเนาะมันไม่ได้แบบว่าทำให้พี่จิ๊บเนี่ยดูแบบ
ค่ะ
ดูเทอะทะเลย
เออ
นะคะเนี่ยแล้วก็ย้ำนะอีกรอบนะว่ากางเกงไม่เต๋อนะทรงขาพี่เถาเตี้ยกว่าพี่จิ๊บอีกนะแล้วแต่ว่าความสูงนะคะของกางเกงเราอะเหมือนกันเลยนะคะพี่จิ๊บขาใส่แล้วมันสบายยังไงคะทำไมถึงชอบ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
ค่ะ ใส่แล้วเย็นสบายแล้วก็ไม่อึดอัดเลยค่ะ
ค่ะ เนาะ
แล้วแถมซักง่ายแห้งไว
นี่ใส่ไปไหนบ้างคะพี่จิ๊บขา
อ๋อก็ทำกิจกรรมได้ทั้งวันเลยนะคะตื่นเช้าก็ไปจ่ายตลาดแถวแถวบ้านใส่ชุดนี้แต่ถ้าเราจะไปช้อปปิ้งตามห้างก็เปลี่ยนกางเกงหน่อยนึงแ
ค่ะ
เออเออ
ต่เสื้อตัวนี้ก็ match ได้ดี
เออเออ
นี่และอีกอย่างหนึ่งพี่จิ๊บบอกว่าคุ้มเพราะอะไรเพราะว่าได้ไป5ชุดแล้วที่บ้านมีลูกสาว
ใช่ ค่ะมีลูกสาวก็เดี๋ยวว่าจะแบ่งให้ลูกสาวสัก2ตัว
อ่า
สองตัวนี่คืออะไรให้แต่เสื้อ
ให้กางเกงใน
เก็บกางเกงไว้ ไม่ใช่อันนั้นนี่คือความสบายจากพี่จิ๊บเพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมขายิ่งใส่เป็นคู่กันในครอบครัวก็ยิ่งดูน่ารักอะลาลาลา
เออเออ ค่ะ เอ้ย ไอ้คู่นั้นแล้วมาคู่นี้บ้างดีกว่ามาถึงพี่แอนบ้างค่ะเดี๋ยวพี่แอนจะเหงานะคะพี่แอนจริงๆแล้วพี่แอนอายุเท่าไหร่นะคะ
เออ ค่ะ
40 กว่าค่ะ
40 กว่าอุ้ยงั้นเพื่อนกันแล้วล่ะเพื่อน
ดูสาวนะ เฮ้ย
นะคะเพื่อนกันเนี่ยเอ้ย <laughs> เดี๋ยวก่อนแล้วทำไมดูสิเราใส่สองลายนี้ดูสิ
ใจเย็นใจเย็นแคทใจเย็น
match เลยเนาะอันนี้เป็นลายกุหลาบน้ำเงินเนาะอันนี้กุหลาบสีแดงดูสิมันน่ารักจริงๆเนาะคุณแอน
โอ้ยน่ารักเนาะ ค่ะ
มีลูกหรือยังคะ
มีแล้วค่ะ
มีแล้วด้วยอู้ถ้าลูกมาใส่อย่างนี้เนาะดูแบบแม่ลูกน่ารัก
ใช่
เออเออ
เลยเนาะ นะคะแล้วคุณแอนทำไมถึงติดใจในชุดMadamO
ค่ะ
คะ
เออ
ก็เป็นชุดที่ใส่แล้วสบายนะคะแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็
อืม
เย็นไม่อึดอัดแล้วที่ชอบมากที่สุดเลยเวลาชอบสั่ง
อืม อืม
ของแบบ Delivery
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็จะมีพนักงานผู้ชาย
อ๋อ
มาส่งหน้าบ้านใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
เออ
ชอบตรงนี้
ชอบสั่งของออนไลน์แล้วคือยังไงคะผู้ชายส่งมา
ค่ะ และคือปกติถ้าเป็น
เออ
ที่ไม่ใช่ชุดนี้นะคะ
อืมอืม
ก็จะต้องรีบอุ้ยตายแล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึง
เปลี่ยนสูอ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะคะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เรียบร้อยใช่
อ๋ออ๋อ เออ
ใช่ไม่
ไหม
พวก Delivery เขาชอบมาเช้าเนาะ
เรียบร้อย แล้วก็โผล่พรวด
8-9 โมงมาแล้วนะ <laughs> ค่ะ
และจังหวะที่มาก็คือกำลังแบบอุ้ยตายเซ็กซี่
เออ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 ใช่ใช่ใช่
นะ ใช่ แต่พอใส่ชุดนี้ปุ๊บอ๋อโอเคค่ะเข้าไปเซ็นรับของแล้วจบเลย
นี
นี่
มั่น่ใจ
โอ้
นะคะเห็นไหมคะแล้วเสียงเนี่ยที่ไปปาร์ตี้ชุดนอนมาใช่ไหม
ง่ายสบายนี่
เสียงแหบขนาดนี้
อ๋อ
เออ
ก็อาจจะใช่ค่ะแต่ว่า
<laughs>
จริงๆอะคนข้างบ้านนะคะคุยโทรศัพท์ตอนตี 2
อ๋อ
ก็เลยนอนไม่หลับ
อ๋อเป็น
ค่ะ
ไม่ใช่อะไรคือมาต่อรองจะขอชุดMadamO
สาเหตุ
นี่แหละเพราะฉะนั้นวันนี้สม
แต่รู้ใจ
เออ
ขาเรา4คนการันตีแล้ว 4สาว4 วัย4สไตล์4ไซส์ใส่ได้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมทั่วประเทศไทยใส่ได้ถ้าอยากได้รีบโทรเดี๋ยวนี้นะคุณผู้ชมขาเพราะว่ามากี่ทีกี่ทีเนี่ยก็หมดเลยย้ำอีกรอบนะวันนี้ทั้งเซตที่คุณได้รับไปนะคะคุณผู้ชมขาคุณจะได้MadamO
ค่ะ อื ม ค่ะ ใช่ ค่ะ อือหือ
นะคะชุดลำลองนะคะเป็นของดีแล้วก็แบบเป็น
ค่ะ ใช่
free size ก่อนหน้านี้เราเคยขายนะคุณผู้ชม
ค่ะ มีแค่ชุดลำลองอย่างเดียวนะคะ5ชุดด้วยกันคุณผู้ชมคะแต่วันนี้โปรโมชั่นกลับมาอีกครั้งหนึ่งภาคที่แล้วขนาดเราขายไปก็ขายดีอีกแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวนะครั้งนี้อาจจะหมดแล้วนะเพราะว่าเรายังมีคอลเลคชันต่อไปอยู่วันนี้คอลเลคชันนี้ค่ะดอกไม้ถ้าใครไม่มีต้องรีบเป็นเจ้าของด่วนเลยนะคะแล้วมาดูกันเมื่อก่อนนี้ที่เราขายนะคะคุณผู้ชมค่ะเราให้5ชุด5ชุดเท่านั้นนะคะ5ชุดเท่านั้น5ลายราคาอยู่ที่999 บาทแล้วนะคะ
แต่ถ้าโทรวันนี้สมขาได้5ชุด5ลายไม่ซ้ำกันรวมเป็น10 ชิ้นไม่พอแถมฟรีกางเกงในไร้ขอบอีก5ตัวขออนุญาตคละสีเป็น
ค่ะ โอ
free size รวมทั้งเซ็ตคุณผู้ชมขา15ชิ้นราคาเต็ม
้ ค่ะ
2,900 ได้มากกว่าเดิมแต่ให้คุณตรึงราคาเดิมเลย999 บาทค่ะ
ว้าวคุณผู้ชมต้องรีบจองด่วนนะคะเพราะวันนี้15ชิ้นตกเฉลี่ยแค่ชิ้นละ67 บาทถือว่าคุ้มมากคุ้มที่สุดตอนนี้ต้องรีบโทรด่วนตอนนี้เลยค่ะ
โอ้โห
ตายแล้วเวลาผ่านไปไวจริงๆคุณผู้ชมขาเวลามีโปรดีๆเนาะขายดีแบบนี้คุณผู้ชมเหลือ7นาทีสุดท้ายเท่านั้นนะคะ 7นาทีนี้ใครไม่มีคอลเลคชันนี้ลายดอกไม้ต้องรีบมีด่วนเพราะไม่รู้ว่าคราวหน้าจะมีอีกหรือเปล่าเราจะมีคอลเลคชันใหม่เตรียมตัวมารออยู่แล้วนะคะวันนี้MadamO
ค่ะ อืม อืม
ชุดลำลองพิมพ์ลายดอกไม้ขายตั้งแต่ปีที่แล้วจนปีนี้มาปีกว่าแล้วนะคะขายดีตลอดเลย5ชุดด้วยกันคุณผู้ชมค่ะทั้งเสื้อกางเกงเข้าเซ็ตกันเลยนะคะ5ชุดเท่ากับ10ชิ้นยังไม่พอวันนี้พิเศษจริงๆค่ะมาทั้งทีอย่าให้มันน้อยหน้าแบบครั้งที่แล้วเราเลยให้กางเกงในไร้ขอบ5สีค่าลายไปนะคะคุณผู้ชมค่ะค่าสีไปสิให้ 5ตัวด้วยกันคุณผู้ชมเป็น
เออ เออ 5 ตัว
free size
ค่ะ
มูลค่าทั้งหมดวันนี้นะคะทั้งหมด15ชิ้นวันนี้ 2,900 บาทแต่วันนี้ไม่ต้องจ่ายเพิ่มเราให้จ่ายเท่าเดิมเราเข้าใจคุณผู้ชมจ่ายแค่999
โอ้ อืม
บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมขาลดไปเกือบ 2,000 เลยอะคือ 2,000 นี่โอ้
ใช่ โอ้โหเยอะมาก
ไปซื้อแบบว่าโรงแรมได้เลยนะไปซื้อที่พักอะคุณผู้ชมขาไปเพราะฉะนั้นวันนี้นะ
<laughs> เราเที่ยวด้วยกันนะ
ใช่ประหยัด <laughs> ไปเยอะมากรีบโทรเดี๋ยวนี้นี่คือสินค้าขายดีชุดนอนชุดเที่ยวชุดเดียวกันหลายคนทวินหาคือชุด่อะไรที่แบบเป็นชุดลำลองที่ใส่แล้วสบายแล้วก็ไม่อึดอัดและที่สำคัญน่ารักด้วยสว่ยด้วยนุ่มด้วยนุ่มเนียนและถ้าได้ความเป็น
ค่ะ อืม ใช่ ใช โอ้ใส่สบายจริง ใช หวานหวานโอ้
free size เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องเลือกไซส์เพราะว่าสมัยนี้ไซส์เรามันมีลดมีเพิ่มตลอดเวลาเพราะฉะนั้นวันนี้นะได้เซตนี้ไปคุณจะลดน้ำหนักหรือคุณจะน้ำหนักเพิ่ม
ค่ะ อืม โอ้จริงจริงจริง ค่ะ อ้วนก็
ก็ไม่ต้องห่วงใส่ได้แล้วบอกเลยนะพี่แถวชอบตรงไหนรู้ไหมผ้ามันนิ่มยิ่งซักยิ่งใส่ยิ่งนุ่มยิ่งนิ่มสบายไม่ย้วยนะคุณผู้ชมค่ะและสีไม่ตกไม่ซีดไม่จางพิมพ์ลายอย่างดีสวยมาก
อะไรอ่ะ เออ จริงจริง ค่ะ จริง ใช่และที่สำคัญคือประหยัดน้ำมากนะเพราะว่าไม่ได้อาบน้ำไงคือเวลาเสาร์อาทิตย์นะพี่แพทย์จะอาบน้ำครั้งเดียว <laughs> จริงๆอันนี้แอบเอาความลับมาบอกเฮ้ยมันเย็นไง
ใช่ใช่ทำไมอ่ะ เหมือนกันเลยอ่ะคุณ เพราะใส่ชุดเนี้ย แต่แปรงฟันนิดนึง
<laughs> ก่อนออกจากบ้านเดี๋ยวคนเหม็นนะ <laughs> ใส่หน้ากากเอา
ใช่เพราะว่ามันระบายอากาศเนื้อผ้าเป็นผ้าแมมเบิร์ดนะหลายคนไม่รู้จักคุณผู้ชมค่ะหรืออาจจะเคยได้ยินเขาเป็นส่วนผสมของ
<laughs> คุณผู้ชม ใช่
cotton ผสมกับเส้นใยเรยอน
ค่ะ เห็นว่ามีเพลงด้วยนี่เมมเบิร์ดอะ
ทำไมคะ Hey Member อ่ะแมมเดี๋ยวคุณผู้ชมจะอ้วกคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าเส้นใยอันนี้มันดียังไงรู้ไหมมันทอแน่นแต่เบาสบายไม่อึดอัดใส่แล้วแบบคุณผู้ชมมันก็เลยแบบรู้สึกว่ามันไม่ร้อนเพราะมันระบายเหงื่อระบายอากาศเหมาะกับบ้านเราคุณผู้ชมค่ะมันนุ่มมันเย็นนี่ยิ่งใส่นอนในห้องแอร์นะโอ๊ยสวรรค์มาก
เออ ค่ะ เออ เออ ค่ะ ใช่ จริงจริงจริง ค่ะ โอ้ ยเย็นเย็นใช่ใช่
สบาย
ไม่มีใครให้กอดก็กอดตัวเองนะคะเย็นสบายมากเลยหรือใครจะมาสัมผัสนะรู้สึกโอ้ยมันนิ่มจังเลยแม่เนื้อนิ่มแม่เนื้อเย็นโอ้
ค่ะ มันนุ่มอะ แม่เนื้อนวลและย้ำนะคุณผู้ชมขาซื้อให้ใส่ซื้อให้ใส่ให้ตัวเองให้ตัวเองใส่หรือให้คุณแม่
ย เออค่ะ ก็ได้ อืม อืมอืม
นะคะคุณป้าคุณน้าคุณอาญาติพี่น้องสบายแน่นอนเลยหรือซื้อแจกก็ได้เพราะว่าเซตเดียวได้ไป5ชุดเลย
โอ้ happy เลย ค่ะ เออเออเออ
ใครมีพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องไปส่งเองเดี๋ยวเราจัดส่งให้โทรเดี๋ยวนี้เป็นของขวัญของฝากได้เลยใกล้เทศกาลสำคัญแล้ว
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องรีบโทรด่วนผู้ชมค่ะ4 นาทีสุดท้ายแล้วนะคะวันนี้MadamO ชุดลำลองลายดอกไม้เวอร์ชันนี้นะคะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่โปรโมชั่นไม่เหมือนเดิมคือเรามีแถมเกงในเพิ่มอีก5 ตัวด้วยกันนอกจากเสื้อผ้าชุด5ชุดแล้วเกงในอีก5ตัวด้วยกันเป็นเกงใน่ไร้ขอบใส่สบายมาก free size เช่นเดียวกันทั้งหมดนี้นะคะ
โอ้โห คุ้ม ค่ะ นี ค่ะ
2,900 คุณผู้ชมจ่ายแค่999 บาทนะคะ
ว้าวแบงค์พันใบเดียวแต่ได้ของไปเยอะมากรีบโทร่เดี๋ยวนี้สินค้าดีมีคุณภาพอีกแล้วนะคะคุณเช็คสินค้าก่อนจ่ายเงินจัดส่งตรงถึงหน้าบ้านกรุงเทพ3วันและต่างจังหวัดแค่5วันโทรเดี๋ยวนี้ตามเบอร์ขึ้นหน้าจอจากMadamOค่ะ
ใช
ว้าวโอ้โหวันนี้อากาศดีเย็นสบายเพราะเราใส่MadamO ชุดลำลองพิมพ์ลายดอกไม้วันนี้บอกเลยว่าได้ไปทั้งเซตเลยเซตเดิมแต่เพิ่มของแถมให้ด้วยคุณจะได้นะคะชุดลำลองวันนี้นะคุณผู้ชมขามี5ตัวนะคะ5ชุด5ลายรวมเสื้อและกางเกงเป็น10ชิ้นด้วยกันแต่ถ้าโทรทันตอนนี้คุณผู้ชมขาแถมฟรีกางเกงในใส่สบายมากที่สุดใน3โลกิเลยอีก5ตัวเป็น
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ จร ง
free size ของญาติคละสีไปให้รวมทั้งเซต15ชิ้นราคาเต็ม 2,900 บาทวันนี้ลดไปเกือบ
ค่ะ
2,000 เลยคุณผู้ชมขาจ่ายเบาๆค่ะ999 บาทค่ะ
ว้า วคุ้มมากคุณผู้ชมค่ะคือจริงๆแล้ววันนี้ชุดลำลองเนี้ยขายปีนึงแล้วเชื่อคุณผู้ชมทราบแล้วว่ามันดียังไงสบายยังไงนะคะเนื้อผ้ายังไงแต่มาดูกางเกงในไร้ขอบที่ให้กันบ้างนี่ก็คืออีก่ของดีที่เราให้ไป
โอ้โห ค่ะ นี โอ้โห
ดูนะคะคุณผู้ชมนี่คือกางเกงในไร้ขอบที่สบายเหลือเกิน
อ้าวจริง
วันนี้ทุกวันนี้เราเน้นความสบายค่ะเพราะว่าถ้าไม่สบายเนี่ยใส่ยังไงมันก็คือมันก็ไม่ใช่อยู่ดีนะคะไม่ค่อยได้ใส่ก็ไม่มี่ประโยชน์ค่ะแต่วันนี้เอามาปุ๊บชอบใส่ชอบใส่นั่นคือความคุ้มคุณผู้ชมค่ะแต่วันนี้ความคุ้มมากคือเราแถมฟรีให้ไปเลยนะคะแล้วดูนะคะยืดขยายได้นะคะ
ใช ค่ะ
free size ตั้งแต่ไซส์ S ถึง XL ใส่ด้วยกันได้หมดเลยและที่สำคัญคือมันไร้ขอบใส่แล้วเหมือนไม่ใส่จะใส่กับชุดอะไรก็ใส่ได้ชุดนอนชุด จะเป็นชุดเดรสอะไรก็ใส่ได้เพราะมันไร้ขอบไม่มีขอบให้มากวนใจนะคะ แล้วก็
โอ้โห
ยังไม่ให้เห็นรอยด้วย วันนี้ 5 ตัวเหมือนกันที่ให้ไปกางเกงใน
น่ารัก
5 สีนะคะ ที่คละสีให้คุณผู้ชมไปค่ะ ดูนะคะว่าความนุ่มสบายของเขาเนี่ยโอ้โหมันเย็นจริง ๆ อะไรจะใส่แล้วดีขนาดนี้ อะไรก็ตามที่คุณซื้อไปแล้วได้ใส่วันนี้ถือว่าคุ้มค่ะ รีบโทรด่วนคุณผู้ชมค่ะ วันนี้จะหมดเวลาแล้วนะคะเหลือ2นาทีสุดท้าย ก็มาย้ำอีกทีนึงสำหรับผู้ใช้จริงของเรา
เอาละค่ะงั้นให้นะคะพี่จิ๊บฝากเลยว่าเรามีความประทับใจขนาดไหนนะคะกับชุดลำลองเซตนี้คะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะชุดนี้นะคะ
ค่ะ
มีประโยชน์มากใช้ได้กิจกรรมเนี่ยได้ทั้งวันเลย
ใส่สบาย
ใช่ใส่สบายแล้วก็ใส่นอนตื่นมาก็ไปช้อปปิ้งตลาดแถวๆบ้าน
ใส่นอน ค่ะ
อืม
ถ้าเราจะไปช้อปปิ้งไกลๆตามห้างก็เปลี่ยนกางเกงนิดนึง
mix and match ได้
อืม
ใช่
ถอดกางเกงออกไปนะคะใส่เสื้อไปตัวเดียวเฮ้ย
ใช่
ใส่กางเกงตัวอื่นนี่คือความสวมใส่สบายนะคะที่พี่จิ๊บการันตีและย้ำเรื่องไซส์นะสมขาจะตัวสูงจะตัวเตี้ยตัวเล็กตัวบางใส่ได้หมดนะคะเพราะว่าเป็น
นี่ความคุ้ม ค่ะ ดูสิ
free size ใส่แล้วแบบพรางหุ่นสบายยั่วๆเลยนี
จริง มาถึงทางนี้บ้างอีกหนึ่งคนนะคะ
่ ค่ะค่ะ
ที่เป็นผู้ใช้จริงๆ แล้วมันที่มายืนยันอยากให้พี่แอนได้บอกคุณผู้ชมหน่อยถึงความสบายและอยากให้ชวนคุณผู้ชมค่ะ
พี่แอน ค่ะ
ก็คือชุดนี้นะคะใส่แล้วก็เย็นสบายนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็เวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราจะขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็แค่เปลี่ยนกางเกงเป็นเลกกิ้งหรืออะไรก็ได้
ปกติเป็นสาวนักบิดเหรอคะ
อ๋อใช่ค่ะ
อ๋อก็แว้นอยู่เหมือนกันได้
ก็มีบ้างค่ะแต่ส่วนมาก
<laughs> ค่ะ
50% ซ้อน
นี่
<laughs> นี่นะคะที่ความประทับใจของคนที่ใส่จริงๆนะคะ
ใช
ไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ
่ ค่ะและเราสองคนก็ใส่สบายวันนี้สี่สาวสี่สไตล์ใส่ได้สบายคนไทยทั้งประเทศใส่ได้ย้ำโปรอีกรอบวันนี้คุณจะได้ชุดลำลองจาก
อืม ค่ะ
MadamO พิมพ์ลายดอกไม้เวอร์ชันนี้นะคะ5ชุด5ลายไม่ซ้ำทั้งเสื้อและกางเกงเข้าเซ็ตรวมเป็น10
อืม
ชิ้นนะคะและแถมฟรีกางเกงในใส่สบายอีก5 ตัวขออนุญาตคละสีรวมเป็น15ชิ้นด้วยกันราคาเต็ม
อื ม
2,900 โทรทันเดี๋ยวนี้จ่ายแค่999 บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ยังอยู่ด้วยกันอยู่คุณผู้ชมต้องรีบโทรด่วนนะคะเพราะโปรนี้นะคะอาจจะหมดแล้วหมดเลยก็ได้คอลเลคชันนี้เราขายมาปีนึงแล้วเราจะมีคอลเลคชันใหม่ออกมาวันนี้ลายดอกไม้ไม่ควรพลาดต้องรีบโทรหาเราด่วนตอนนี้เพราะเฉลี่ยแล้วเนี่ย15 ชิ้น67 บาทเท่านั้นถือว่าคุ้มมากจองสิทธิ์ด่วนเลยค่ะคุณผู้ชม
เอาละค่ะแล้ววันนี้เราสี่สาวคุณผู้ชมขาลาไปก่อนโทรทันใครไม่โอแต่MadamO และเราก็โอด้วยกันนะคะวันนี้ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะขอบคุณพี่แอนด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะใส่สบายมาก โทรให้ทันนะคะดีเหลือเกินอ่ะ